สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสบดีหรือพระ พฤหัสบดีธาตุดินนะคะ พระพฤหัสบดีธาตุดินผิวผ่องปิตภัณฑ์สีเหลืองสดใสประดับเทพอาภรณ์บุษราคัม ทรงมคราชเป็นพาหนะหรือทรงกวางนะคะเมื่อผ่านพระอาทิตย์สองครั้งในระยะที่14ไปครองธาตุดิน ทางทิศตะวันตก ในระยะที่19รับแนวดินจากจันทร์ซึ่งเป็นดินปลายแล้วซึ่งหมดความชุ่มชื้นแล้วจึงเป็นดินชนิดแข็ง พระฤหัสบดีเป็น ดาวพระเคราะห์ใหญ่รองจากพระอาทิตย์เป็นธาตุไฟในเวลากลางคืนเกษตรอยู่ที่ราศีธนูเป็นธาตุน้ำในเวลากลางวันเป็นเรือนเกษตรอยู่ที่ราศีมีนมีแสงเหลืองอย่างบุษราคัมให้ความอบอุ่นเย็นชุ่มชื้นเป็นดาวพระเคราะห์ที่ทรงพระคุณในทางอารักขาหรือปกป้อง ให้ความคุ้มครอง ให้ความอุดมสมบูรณ์ให้ความสุขให้ความรู้วิทยาแก่มนุษย์มีใจที่สุขุมเต็มไปด้วยเมตตาคุณโอบอ้อมอารีรอบคอบระมัดระวัง โหราจารย์ท่านว่าทายปัญญาพิสุทธิ์ให้ทายพฤหัสบดี ดาวพฤหัสนั้นที่ในกระแสที่เด่นตามดวงชะตานั้นก็เช่นดาวพฤหัสถ้าใครมีดาวพฤหัสอยู่ที่ราศี กรกฎก็จะเป็นอุดให้ทรงคุณเกี่ยวเรื่องความรู้เป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีคุณธรรมใจดี นะคะกระแสอ่อนก็อยู่ที่ราศีมังกร นะคะ ดาวพฤหัส ถ้า อยู่ราศี เมถุน ก็จะเป็นลักษณะว่าถ้าใครเกิดมามีดาวพฤหัสอยู่ราศีมิถุน นั่นก็พึ่งญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก นะคะแต่ก็เป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด แต่ถ้าพฤหัสอยู่ที่ ราศีกัน นั่นก็เรียกว่าเป็นคนที่ ศิษย์ ล้างครูคือเป็นลักษณะว่าไม่ค่อยเชื่อฟังครู นะชอบเปียงครู รู้ก่อนครูอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็คือกระแสพฤหัสอ่อน นะคะ ดาวพฤหัสที่จะย้ายราศีในปี 2565 นี้ที่ใกล้จะถึงนี้ ในกลางปี นะคะ ตอนนี้ดาวพฤหัสนั้นอยู่ที่ราศี กุมก็ให้คุณกับราศีกุมแต่ไม่ได้ให้มากนะคะแต่ถ้าไปสถิตที่ราศีมีนซึ่งเป็นเรือนเกษตร ก็จะให้คุณมากมายนะคะเพราะว่าเป็นดาวใหญ่ให้เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ถ้าใคร อยู่ราศีมีนก็ จะได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็คือประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องทางด้านการศึกษา เรื่องการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะได้ลาภลอยที่แบบสบายๆได้เงินก้อนใหญ่ๆที่ไม่มีอุปสรรค นะคะ ส่วนราศีต่างๆที่ได้คุณจากดาวพฤหัสก็เช่น ราศีมังกรนี่ก็อยู่ในเรือนเพื่อนก็ได้เพื่อนที่ดีชักนำไปในทางที่ดี นะคะค้ำคูณกัน ราศี กุมก็ได้ผลเกี่ยวกับเรื่องของเงินเพราะอยู่ในเรือนเงินก็จะได้เงินคล่องเงินเยอะแยะ นะมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองเงินไหลมาเทมานะคะถ้าเป็นราศีธนูก็อยู่ในเรือนของ ญาติพี่น้อง นะคะได้เงินมาเกี่ยวพันกับเรื่องของญาติกับพี่น้องอะไรพวกนี้นะคะ ส่วน ราศีธนู ก็ว่าไปแล้วนะคะได้เงินเกี่ยวกับเรื่องของญาติราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่ ดาวพฤหัสก็ ยังอยู่ในเรือนคู่ในช่วงของปีนี้แต่คู่นี้ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นคู่ผ่านหรือเป็นคู่ที่เป็นพ่อม่ายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยผ่านการสมรสแล้วส่วนคนที่อยู่ในราศีกันที่ยังไม่ได้มีคู่หรือโสดอยู่ ในช่วงของดาวพฤหัสที่จะมาส่งอิทธิพลอยู่ราศีมีนนี่ก็เรียกว่าได้คนดีมีคนทำมั่งคั่งร่ำรวยมาเป็นคู่ คนที่เกิดวันอังคารดาวพฤหัสเป็นสีตามทักษาเดิม หรือใครที่เกิดวันจันทร์นั้นมีดาวอังคารคือถ้านับตาม ทักษะดาวพฤหัสนะคะดาวอังคารนี่ก็จะเป็น บริวารคนเกิดวันอังคาร ดาวพฤหัสก็จะได้เป็นสีเพราะฉะนั้นสีมาอยู่ในเรือน ใดก็จะได้คุณเกี่ยวกับเรื่องนั้นถ้าอยู่ในเรือนเงินก็ได้เงินเฮงๆหมานๆ ถ้าอยู่ในเรือนงานก็เรียกว่าเจริญก้าวหน้านะคะนี่ก็คนเกิดพฤหัสอีกคนหนึ่ง นะคะที่ ดาวพฤหัสเด่น ใครที่ มีดาวพฤหัสให้คุณในพื้นดวงชะตาก็จะได้อิทธิพลได้เรื่องดีๆได้โชคลาภได้ความสุขได้อะไรที่เป็นเรื่องง่ายๆสบายๆนะคะราศีต่างๆเช่นราศี กรกฎ ก็ได้คุณเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องงานนะคะหรือจะเป็น ราศี มิถุนอันนี้ก็ได้โชคลาภเกี่ยวเรื่องของดาวพฤหัสมิถุนปีนี้รู้สึกเฮงๆนะคะได้ทั้งอิทธิพลของดาวราหูสำหรับคนที่มีราหูเด่นแล้วก็ได้คุณจากดาวพฤหัสเต็มๆแบบสบายๆนอนอยู่ก็ได้เงินประมาณนั้นวันนี้ก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลของ ดาวพฤหัสที่จะย้าย ในช่วงของกลางๆปีนี้ นะคะ ดาวพฤหัสก็ทรง อิทธิพลให้คุณ ให้ทุกคนเจริญรุ่งเรือง แต่ไม่ค่อยให้โทษใคร ถึงใครได้ดาวพฤหัสเป็นกาลกินีก็ แค่ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบ ก็ไม่ได้เรียกว่าเดือดร้อนอะไรมากมาย เพราะว่าโดยรวมไม่ค่อยให้โทษใคร วันนี้ก็พูดคุยแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ